แม่ทัพภาคที่ 2 และโฆษกกองทัพบก ร่วมปลูกฝั่งความรักชาติ แก่นักเรียนสาธิตเกษตร พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 และพลตรีวินไทย สุวรี โฆษกกองทัพบก ได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ในหัวข้อ เรื่องเล่าจากแนวหน้าและการรักษาอธิปไตยของชาติ ให้กับนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ หอประชุมจงรักไกรนาม กิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สาธิตเกษตร รวมใจสู่แนวหน้า ปลูกต้นกล้าแทนคุณแผ่นดิน โดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อปลูกฝังความรักชาติ สร้างสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี และส่งเสริมอุดมการณ์ที่ถูกต้องแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ การบรรยายในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นอย่างดี โดยวิทยากรทั้งสองท่านได้ถ่ายทอดประสบการณ์จริงจากแนวหน้า เพื่อสร้างความเข้าใจในภารกิจของทหาร ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ รวมถึงความสำคัญของการเป็นพลเมืองที่ดี ในการพัฒนาประเทศต่อไป RTA